ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบว่ากระเซาะกระเซิงหัวเหอกระเซาะกระเซิงมากเลย วันนี้มา มาแบบ กระเซาะกระเซิง มาแบบรีบๆ แบบแปลกใจใช่ไหมเปิดคลิปในในสวนใช่ไหม ไม่ใช่อะไรหรอกรีบไปตามไอ้อ้วน อ้วนน่ะ แบบ ดูน่ะไม่ยอม ไม่ยอมให้ ดูดูดูเห็นไหม เห็นไหม อ้าวเห็นไหมคน คนเดินอยู่นั่นน่ะ น่ะ ไม่ยอมจะยอม แต่ไม่ยอมให้ ให้อุ้มเอาไว้จะเอานอนแล้วนางไม่ยอมให้จับเลยพอเห็นตากับยายจะมาสวนนะนางไม่ยอมให้จับเลย นางจะแบบ นางไม่ยอมให้จับ จะแบบตามตากับยายมา ยายเข้าสวนนั่นนะแล้วให้ยาย ให้ยายอุ้มอีก ดูน่ะ จะเอานอนสองสามรอบแล้วทุกคน ไม่ยอมนอนคุณแม่ก็เลยต้องไปเนี่ยไปเตรียมนมเตรียมนมน้ำเนิ้มขนมขนมมาด้วยเนี่ย ที่แรกว่าจะป้อนข้าวโอ้ย เหนื่อย นี่รีบวิ่งตามมาเนี่ยรีบเก็บของตามมาเนี่ยรวยก็มานะคะรวยมา มา ให้ยายอุ้มทำไมอ้วน ไม่เดินมาเองล่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นไร ดูนะคะดูคน
ใส่แก้ที่
ให้ยายอุ้มทำไม ทำไมหนูไม่เดินมาเอง
โอ้ยเสียแล้วเนี่ยพี่น้อง เสียแล้วแมงสอด
แม่รีบตามมาเนี่ย หือ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับรวยไปรวยไปก่อน หือ แล้วให้มันมันให้แม่อุ้มเหรอ
เห็นเข้าหัวเข้าเสีย
ไหน
เนี่ย
เมื่อยเหรอ อ่ะฉีดยากันยุงก่อน
มันก็กัดอีกตัวนึงทั้งเก้าเนี่ยนะ
ฉีดยากันยุงก่อน เอาให้แม่ถือไปดู ถือซองทางนี้ ถืออย่างนี้ไม่ให้โดนเออ หันมาอย่างนี้เออ มาฉีดยากันยุงก่อน นี่เป็นของ คนโต กินน้ำก่อนไหมล่ะอ่ะกินน้ำก่อน นี่มอมมอมนี่ อ่ะ อันนี้นี่
จัก เอาต้นไม้มาก็หน่อยละบัง
หัวนี้โดน ยุงกัดนะก็เลยเอาปูนทา
ใส่เหลืองหมดเลย เมื่อเห็นเนื้อทั้งคู่เหลืองส้มเลยใส่เข้าละน้อยละน้อย อืมมาตอบเนี่ยกัดมาพากันนะ มากิน
ดูตาเหรอ เนี่ย ยุงกัด เสร็จแล้ว ขนมไหมขนมไหม นี่ขนมเอาไหม อืม ครับ
ให้มันเล่นที่นั่นแหล้วหมดนะ
ถูกครับยัง ถูกครับสิ ถูกครับยัง ไม่ค่อยอยากกินอ่ะถูกครับครั้งเดียวเองรวยไป
นี่
เดี๋ยวเอาให้ อ่ะ นี่
ให้มันหลายอย่างมันก็รุดมือดอกว่าเป็นอันนะ
นี่อ่ะ เนี่ยนี่ นี่
ให้มันอันเดียว นั่นกูว่าแล้ว
เอาข้างนี้
นั่นน่ะรวยอันนึงน่ะว่าเห็นนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันเห็น
ไม่เห็นมันมอจะเบิ้งถึงเนี่ย นั่นน่ะมันไม่เห็น
นี่
นั่นน่ะมันไม่เห็นน่ะ
ไหนเนี่ยนะ หัวนี่โดนยุงกัด
อืม
เอาปูนทา เขาบอกว่ามันจะหาย ใช่ไหม จริงไหม
อ่านิ้วแม่อันนึงหรือเนี่ยนั้น
เนี่ย
เออ
อ้าวก็แม่นห้อยไหมเหรอล่ะ
สงสัยนะ เอ้า โอ้ นี่ละพวกหมา
รวยนี่ก็ส่วนจังเลยรวยเนี่ย
หมาก็มาเป็นเนื้อยุง แล้วก็อยากหมายิงหก มันหันตียุงเบาๆเราห้อยที่ให้แล้ว
เหรอ
หวังว่าตีมัน เยอะเลยล่ะ
ตอนไหน ตอนเดินน่ะนะ
อืม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยสิจ้ามาจับ
ให้ยายทาให้ให้ยายทาให้ ยายทายุงให้ นี่ในยุงยุง
มาหันมานี่
ยุงกัดนี่
โอ้กัดลงมานี่ละมั้งหรืออยู่บ้านพ้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาป้อนแม่มั่งป้อนป้อนแม่มั่ง อือหือ รวยก็มา เดี๋ยวขนมให้รวยก่อนอย่าไม่จับหรอกไม่จับพี่รวยไม่ได้อาบน้ำ รวยไม่ได้อาบน้ำนุ่นไปดูตานุ่นตาตา
ใช่พุ่งหมดเลย
ตาทำไรอะดูตาทำไรวะ ตาทำไร ปวดขาแต่มันบ่แต่มันบ่นั่นให้อุ้มหรอเบีย เป็นอะไรอ่ะ <laughs>
เฮ้ยว่า
อาการเป็นไงลูก
อย่าง
มันเป็นไง มันร้อน
ค้างเพราะเป็นหมาแท้
ไปสิ หาตาสิ หาตาไหม
บอกฟักจักอยู่ใส่เงามันน่ะ รู้สึกว่า
มันย้อนแสง
ฮะ
เงาบอกฟักมันอยู่ใส่อยู่ตรงนี้มั้งตาเนี่ย เราไปลองเยาะตั้งหน่อย
นี่นะคะ ไม่กล้าเดินออกไป
อืมอ้วน
โอ้มันหกหนาวหนาวมันอย่างเหลืองเลยบอกหนูเสีย แต่บอกข้าวน่ะนะ
หืม
นี่ต้นนึงนี่ต้นต้นนึงน่ะตัวแถวกลางเนี่ย
ให้ยังปลูกห่างกันล่ะ
อ้าว ข้างอีกข้างวะ ที่ของก็มีหมดแล้ว
เหลือต้องให้หมดตั้ง
หืม
เอาแห้งไว้นี่ละ
กลับยัง
โอ้เปื้อนล้างมือกัน
<laughs> เป็นไรอะลูก ฮะ เป็นไรคะ เอา ไปไหน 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 ร้อน มานี่แล้ว อือ ปัวมันห้องป่ะ
มา มา
จับมือ มีต้นมะละกอ นะคะก็จะมีบะเขือบะแข่นเอ้ยบะแข่ง บะแข้ง แล้วก็ ลอยบวบ บวบอ้าว หญ้า หญ้า หญ้าติดขาแล้วไปยกยกสูงสูงยกขาสูงลูก นะคะก็มีมะเขือ <laughs>
ห่อนที่ตา
แน่แล้วก็อยากมา แล้วจะมาอีกไหมคราวหลังอะ กวักมือกวักมือกวักมือจะให้ให้จับ
ปลาหกเจ้
<laughs> ไปหาตาไป มามามา
เอาใส่ละถุงแดงอ่ะ
นู่นดูนู่น
มา
ไอ้ยายอุ้มอีกแล้ว
อ้าวอย่างจัง
เดี๋ยวไปเอาถุงแดงก่อน
ยกขาดว่ะ มันเอาอย่างได้เอาลุกลุกลุก เอาเอาเอา
ให้อุ้มแล้ว มาลุกลุก
อุ้ม
ลุกมามา มาแม่อุ้มแม่อุ้ม มาแม่อุ้ม นี่ล่าสุด นางงงแงอุ้มแล้ว นางง่วง เมื่อย เมื่อยใช่ไหม เมื่อยใช่ไหม เมื่อยใช่ไหมฮะ หืม
มันบ่ได้เอาไม้สาวมา
อ่ะยืนนี่ยืนรอตาก่อน ยืน อ่ะ
<laughs> ไม่อยากอยู่เลย น่าก็ฮ้อนท่า
เอา
ไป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 พานไปสงสัยมันฮ้อนมัน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินน้ำไหมนะแม่เอาน้ำเย็นให้นะ แม่น้ำเย็นมา เอาไหม เอาไหมครับ เอาเมื่อกี้อยากมา อ่ะหนูเดินนะ
บ่อยู่หรอกบ่อยู่หรอก มันฮ้อนมัน
มากินน้ำ กินนมไหม
ไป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 กินบ้านเถอะมันบ่กินแล้วมันฮ้อน
งอแงแล้ว ไม่เหมือนแบบเมื่อกี้เลยไม่เหมือนตอนที่จะออกบ้านเลย
เปื้อนหมดเลยแข้งขาต้องไปล้างขาเนี่ย
โอ้คันขาแน่เลยใช่ไหม
ไปไปไป
ไปเดินเดินกลับเดินกลับสิ
ฮ้อนจุ
เอาเดินกลับสิเอาเดินกลับได้ไหม มาไป มาเร็ว เดินกลับเร็ว
ที่ใส่ล่ะที่ไฟอ่ะ
ไปเร็วไป
ที่ใส่ล่ะ
เอาวางอยู่ ที่ม่วง
เดี๋ยวขอดมาล่ะ อ้าว ห่วงเฮ้ย บ่ขอดมันก็ฝนเข้าหมดแล้วเนาะ โอ้โหคล้ายๆเด็กน้อยเกิดเมื่อวานเนาะ เกิดเมื่อวานมันยังหูภาษาดีกว่านี้ซ้ำหน่อยเนี้ย
ไปเร็วไปยัง ไปไป ไปทางไหน ทางไหนทางนี้ มาสิ
ล้างมือก่อนล้างขานั้นก่อนนั้น นะ พันหน่อยนะ
เฮ้ยเพิ่งคนเบะเฮ้ย
โอ้มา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  มามาหาแม่ค่ะมาหาแม่แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม แม่อุ้มมามาหาแม่สิหาแม่สิ เดินมา อุ้ย
เนี่ย
อุ้ย
ไปไปอ้วนไป
ไปไปกับตาไป
ไป
ไปกับตาไหม
เฮ้ย ไป
ไปให้แม่อุ้ม แม่อุ้ม โอ้ ผัวยกมือไหว้แล้ว
มา มาเร็ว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  มา
ใครเหรอเฮ้ยมึงยก สายล่างแล้วของมันน่ะ
ตะกี้ยกมือหวัดดีจะให้พ่ออุ้ม
อันนี้ไปน้ำนะ
นั่นเอาเอาหูยาวถังหรือยาวมีด
เอามีด
เนี่ยผมว่าไล่แหวกเนี่ยแบบอันเนี้ยมันหก
อืม
ที่ของอ๋อก็อยู่คนอีกคนละต่อห่วงคนน่ะ ทุกคนมันก็ไม่ได้ตัด
<laughs> คือนึกว่าไอ้แม่ให้ตาแต่ตรงนั้น
ห่วย ว่ากูกูว่าจำต่อห่วงตายนะของว่าอยู่
ยายบนยายบน ครั้งที่แล้วมา ไม่ได้ตัด อะไรนะ มะพร้าวให้ หญ้ามะพร้าว
ข้าวบนเสือ
หญ้ามะพร้าว
มันพ่อคุณก็บ่ได้ผัว
ว้าเดินสิหนูอ่ะเดินสิ ลงเดินสิลูก
เดินไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ว่าเขาขี้คอ
เหรอ
เออ
ขี้คอยปล่อยเลยแม่
ขี้คอพอ
แล้วมันขี้ไหม
ขี้
โยนลืม
มันมืดเหรอ
ลืมลง
สูงจัดมั้ง
เนี่ยเขาก็มีมือหัว
อ้าวถึงทางแล้วลงเดินใหม่สิ ลงเดินใหม่สิ
ล่างขาอยู่ ผม หัวหลายจังครับตรงนี้
ลองลงให้ลงเดินใหม่ดู
อ่ะลงละ อ่ะ ปื๊ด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  ไป ไป
บ่บ่ไปบ่บ่เดินละค่ะ ว่าหันเดินข้ามขาข้ามเอาเข้า
แหม ทีงี้หน้ายิ้ม
ยิ้มเลย
มันห่อนมั้งน้ำมันนะ
อืม
เอาพี่ขอไหม อ่ะ
เปียกทุกวันเนาะตา นี่ ว้า นั่นน่ะ หัวเราะสิมีคนอุ้มอ่ะ เฮ้ยพี่รวยยังเดินเองเลยเห็นไหมพี่รวยยังเดินเองเลย เห็นไหมเนี่ย หนูไม่เดินหนูไม่เดินอ่ะ ฮะหนูไม่เดินเองล่ะ
ที่เดินเดี๋ยว
อ่ะเดิน
ปึ๊บก็ไป ครับมาครับครับ
ไปดูพี่รวยสิ
พี่รวยรู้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 
ไปเร็วเร็ว อ่ะอ่ะอ่ะถือนี่ ถือนี่เอา ไปถือ
มา ไป
มาเดินเอง ไปเร็วไปแล้วไปแล้ว
ไป
เร็ว
ไปลูก ลูก
เร็วเร็ว อืม
อันนั้นดูไป
อ่ะ ไม่ยอมเดินนะคะ